เวลาผมเนี่ยฮะจะไปศาลนะครับเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ครับตำรวจบางนาครับ เฉลิมชาติ พันวันนะครับ โอ้ท่านตระกูลพานิชนะครับนามสกุลนะครับ อ่ะรุ่งเรือง สายบาทนะครับ
เอาเดี๋ยวไปนั่งกินน้ำก่อนไปนั่งกินน้ำก่อน
อ่ะ เรืองฤทธิ์สามขาวนะครับป่าจำได้
พี่นั่งนั่งก่อนพี่
อันนี้นะครับ ครับ
ไปนั่งกินน้ำก่อนดีกว่า ไปไปไม่อย่าดันออก
อ่าถ้าไม่ให้ผมออกนี่ครับ นี่ครับ
เดี๋ยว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 
เสรีภาพของผมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เอาละครับ
บันทึกจับกุมก่อนครับรอรอบันทึกจับกุมครับ
อ่าจับกุมอ่าจับกุมผมเรื่องอะไรเนี่ย
อ่าบันบันทึกจับกุมก่อน
จับกุมผมเรื่องอะไรเนี่ย
อ่ะอยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆก่อน
ผมมารับทราบข้อกล่าวหา
อ่าเดี๋ยวอยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆก่อน
เอ้ย
รอบันทึกจับกุมก่อน
บันทึกจับกุม ผมเรื่องอะไร
เอาเอาเข้ามาก่อน
ผมปฏิเสธอยู่แล้ว
ไป
แต่เนี่ย ผมรับทราบข้อกล่าวหาแล้วเนี่ย ผมต้องไปศาล
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเข้าไปข้างในก่อนเข้าไป
เอ้ย
เข้าไปข้างในก่อน
อันนี้นะครับเปลี่ยนได้ใช่ไหมครับขอรับขอรับ
สอบสวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะณเวลานี้พนักงานสอบสวนแจ้งว่าอ่าให้ท่านไปศาลท่านจะไปศาลหรือไม่
ผมไม่อยากไปทำไมท่านไม่ให้ผมไป
อ่าท่านจะไปศาลหรือไม่อยากไปถูกต้องไหม
อ่า ผมอยากไปแต่บุก อ่า อยากไปเพราะท่านสั่งให้ไป
โอเคอยากไป โอเค สั่งให้ไปแล้วคุณจะไปยังไง
ผมก็ต้องไป
โอเค ณ ตอนเนี้ยพนักงานสอบสวน
เอง ผมมีทางไปของผม
สั่งตั้งแต่แรกว่าจะต้องไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อวิธีไปไปยังไง
อันนี้มันเรื่องของผม
โอเค
โอเคไหม
ก็คือณตอนนี้
ผมอยากไปแล้วเนี่ย
มีความสูงจะไปถูกต้อง
ใช่ครับ เนี่ยดูข้าวของเสียหายหมด
ผม เอางี้ พนักงานสอบสวนแจ้งว่า
เออ พี่สั่งผมไปแล้ว พี่
อ่ะเดี๋ยว
ท่าน
สั่งผมไปแล้ว
ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านท่าน เอ่อมันเป็นกฎหมาย
เอาเนี่ย
มันเป็นกฎหมาย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเข้ามาก่อน
มันไม่ทันแล้วพี่
ท่านจะไป
เอาเอาเอาใครจะขวางอีก เอาขวางอีกไหม
มา
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเนี่ยเนี่ยผมไปเนี่ยอ่ะ
ไป
ไปขึ้นรถขึ้น
ไปไปขึ้น
อ่ะ
รถเลยครับขึ้นรถเลยครับ
รถขึ้นรถ
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่ะ
คุณคุณ
อ่ะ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 
ก็คือเราจะไปด้วยตัวเองหรือยังไง
เอาเนี่ย ผมไปด้วยตัวเอง มันสิทธิ์ของผม
สมัครสมัครใจไปกับศาล
อ่าตามหนึ่งสามสี่
เห็นบอกว่าเราปฏิเสธนี่ยังไงครับ
กฎหมายนะครับปวิมาตราหนึ่งสามสี่นะครับ สิทธิ์ของผมเอ้ยแต่อะไรเนี่ยอุ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ไม่ท่านทำอะไรเนี่ย ไม่ใช่ผมไปของผมเอง
ครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พี่ครับ ถามนิดนึงว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ผม
ตอนนั้นปฏิบัติหน้าที่
ผมปฏิบัติหน้าที่
ยังไงครับ
ผมปฏิบัติหน้าที่ไง ผมสืบสวนจับกุมคดีเว็บ
แต่ทำไมถึงไปขู่รีดไถทรัพย์
ไม่มีครับ
อ่า
อันนี้เอาเรื่องนี้ก่อนเนี่ยสิ่งของผมเสียหายเนี่ย
เราเกี่ยวข้องกับเว็บพนันไหมครับพี่สรุปแล้ว
ผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ค่ะ
ไม่เกี่ยวครับ
อ่านักข่าวจบ
เอาตามว่าที่เห็นว่ามีคนสั่งให้ไปเอ่อ
มันเป็นนโยบายของอ่าผู้บังคับบัญชาอยู่แล้ว
อ๋อแสดงว่ามีการสั่งจากผู้บังคับบัญชาด้วย
เอาเอาเอาอันนี้อะไรเอ้ย
เชิญครับเชิญครับ
เนี่ย กฎหมายโอ้ย
เรื่องเงินเรื่องเงิน แสนอย่างเงี้ยค่ะพี่สรุปแล้วพี่ตกลงรู้เรื่องเงินไหมคะ
ไอ้น้อง
รู้เรื่องตกลงพี่รู้เรื่องเงินไหม
เฮ้ย เจอเจอเจอคน
พี่จ๋าพี่ตกลงรู้เรื่องเงินไหมจ๊ะ
ตลกตลกตลกโจเจอเจอครับ
พี่รู้เรื่องเงินไหมคะ
เฮ้ย เฮ้ยทำร้ายอะไรเราคุณดูคุณเนี่ย เฮ้ยมันเฮ้ย เฮ้ย มันอะไรเนี่ย เฮ้ย นายจับเฮ้ย จะบ้าเหรอเนี่ย เฮ้ย ผมต้องไปศาลเองหนึ่งสามสี่เนี่ยผมไปเนี่ยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่ะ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 
ก็คือเราจะไปด้วยตัวเองหรือยังไง
เอาเนี่ย ผมไปด้วยตัวเอง
อ่า
มันสิทธิ์ของผม
สมัครสมัครใจไปกับศาล
อ่าตามหนึ่งสามสี่
เห็นบอกว่าเราปฏิเสธนี่ยังไงครับ
กฎหมายนะครับปวิมาตราหนึ่งสามสี่นะครับ
อ่า
สิทธิ์ของผมเอ้ยแต่อะไรเนี่ยอุ้ยไม่ไม่ท่านทำอะไรเนี่ย ไม่ใช่ผมไปของผมเอง
ครับ พี่ครับ
พี่รบกวนถามนิด
ถามนิดนึงว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ผม
ตอนนั้นปฏิบัติหน้าที่อยู่
ผมปฏิบัติหน้าที่
ยังไงครับ
ผมปฏิบัติหน้าที่ไง ผมสืบสวนจับกุมคดีเว็บ
อ่า อืม
แต่แต่ทำไมถึงไปขู่รีดไถทรัพย์
ไม่มีครับ อันนี้เอาเรื่องนี้ก่อนเนี่ย
อ่า
สิ่งของผมเสียหายเนี่ย
เราเกี่ยวข้องกับเว็บพนันไหมครับพี่สรุปแล้ว
ผมไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
อ่า
อืม
ไม่เกี่ยวครับ
ทำตามหน้าที่แสดงว่ามีคนสั่งให้ไป เอ่อ
มันเป็นนโยบายของอ่าผู้บังคับบัญชาอยู่แล้ว
ปฏิบัติ
อ๋อ แสดงว่ามีการสั่งจากผู้บังคับบัญชาใช่ไหมครับ
เอาเอาเอาไอ้ไอ้ไอ้
ตรงนี้พี่มี
เนี่ยกฎหมายโอ้ย
นักข่าว
พี่แล้วเรื่องเงินเรื่องเงินสี่แสนอย่างเงี้ยค่ะพี่สรุป
นักข่าว นักข่าวขอทาง
ไอ้น้อง
แล้วพี่ตกลงรู้เรื่องเงินไหมคะ รู้เรื่องตกลงรู้เรื่องเงินไหมพี่จ๋าพี่ตกลงรู้เรื่องเงินไหมคะ
เฮ้ย ตลกตลกตลก
เรื่องเงินสี่แสนรู้เรื่องเงินไหมคะ
เฮ้ยทำได้ไหมทำได้ไหมเฮ้ยทำร้ายอะไรเราเฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นนะใจเย็น
มันอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเข้าไปดิ
จะบ้าเหรอเนี่ย เฮ้ย ผมต้องไปศาลเอง
เข้าไปเลย
หนึ่งสามสี่นะ
ครับเข้าไปเข้าไปดีนะครับ
เฮ้ย
เข้าไปดีนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่ใจเย็นดิ
จะบ้าเหรอหนึ่งสามสี่เฮ้ย
พี่ใจเย็นดิพี่ใจเย็นเย็นเออเข้าไปแค่นั้นแหละ
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยเขาพูดกันดีครับใจเย็นครับ
ทำไมผมไปเองได้
ยังไงอะพี่
เฮ้ย มาตอนหนึ่งสามสี่
พี่พี่
ผมกำลังสร้างข้อกล่าวหาแล้ว
แต่สองข้อหานั้นเราปฏิเสธใช่ไหมคะ
เฮ้ยผมปฏิเสธ
พี่เกรงกลัวอะไรไหมคะพี่ถึงอยากไปเองพี่กลัวอะไรไหม
ผม ไม่ใช่มันเป็นสิทธิ์ของผม
แล้วพี่ไลน์แมนเป็นคนได้
ฟูเห็นนะ หัวใจไม่ดีเลยใจใจเต้นมาก
โอ้ย
เพราะว่าเมื่อกี้ล้มแบบระนา